วันนี้ผมจะมา มองว่าเทคนิคเล่น ปืน M1 M510 ให้ติดหัวได้นะครับ ได้ง่ายกว่านะครับ ต้องวางที่กลางอกนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมันก็จะติดหัวอย่างนี้นะครับ แต่บางทีมันก็จะลากล้ำนะครับ ต้องแบบแรงดีๆนะครับ อันนี้ก็จะเล่นแบบจุกนะครับ แบบจุกอะไรพวกนี้มันก็จะติดง่ายกว่านะครับ แล้วก็มาดูกันว่ามันจะติดอีกกี่รอบนะครับ มันก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่บางทีมันก็ลากล้ำนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนบูทแท็กเตอร์นะครับว่ามันจะลากง่ายกว่านะครับ แต่มันต้องกลางวางกลางอกเหมือนเดิมแต่มันจะลากง่ายกว่านะครับ ถ้าใครอยากได้ตั้งค่าผมก็รอให้ผู้ติดตามผมถึง 500 ก่อนนะครับ แล้วผมจะมาแจกตั้งค่าทุกคนนะครับ แล้วก็อันนี้บูทแท็กเตอร์มันก็จะติดหัวง่ายกว่าสักนิดนึงนะครับ <coughs> แต่บางทีมันจะไม่ค่อยติดนะครับ <coughs> มันจะติดอยู่บางครั้งนะครับ แต่ส่วนมากมันจะติดนะครับ ส่วนมากมันจะติดอยู่นะครับสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้ามันยังไม่ติดก็ลากดีๆครับบ๊ายบายนะครับทุกคน